สวัสดีครับผมพี่เลี้ยงเอครับ
สวัสดีค่ะพี่เลี้ยงก้อยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เลี้ยงอุ้มเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เลี้ยงแนนค่ะพบกับพวกเราทั้งสี่คนในรายการนักปฎิบัติธรรมเขาคุยกันสวัสดีทุกท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ค่ะ
คุยเรื่องอะไรดีครับวันนี้
วันนี้นะคะหัวข้อซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลทำไมไม่ถูกค่ะ
อืมถูกใจไว้โจจริงๆเลย <laughs> หัวข้อนี้
<laughs> พ่อแม่พี่น้อง
อืม อ่ะ
ค่ะ
ต้องถามแชทก่อนเคยซื้อไหม อืม
ทุกคนน่าจะเคยซื้อ
อืม
ไปมาก
ผมว่า <coughs> อันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับบุญใคร ใครมีบุญมากที่สุดคนนั้นก็เอาไป ถูกไหม แต่คราวเนี้ย เราอันนี้หมายถึงคนที่ถูกนะ ใช่ไหมเออแต่ว่าคราวเนี้ยคนที่ซื้อแล้วไม่ถูกเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีอะไรมาตัดรอนไปถูกต้องไหม
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าต้องมีบาปแน่เลย
ต้องมีปัญหาแหละ
เออมันต้องมีปัญหาล่ะเออใช่ไหมเออถ้าคุณมีบุญน่ะ
ใช่
คุณอยากจะถูกรางวัลเนี่ยเทวดาเขาต้องมาช่วยคุณแล้วนะถูกต้องไหม
ก็ได้
เออเอาใบนี้สิเอาใบนี้สิ
ค่ะ
<laughs> ใช่ไหม อืม อ่ะคิดว่า เหตุที่เขาไม่ถูกรางวัลสลากกินแบ่งเนี่ยเพราะอะไร หนึ่งก็คือ เขาไม่มีบุญ แสดงว่าไม่เคยทำทานมาก่อน
ไม่มีบุญ
ไม่เคยดูก่อน
ค่ะ
อ่า
ไม่มีบุญด้านนี้
ใช่
อืม
ไม่เคยทำทานด้านนี้มาก่อนคือไม่เคยให้ทรัพย์คนอื่นเขามาก่อน ใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
เออ นะครับ คราวนี้อย่างที่สองก็คือเดี๋ยวเราต้องมาดูก่อนว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะเงินของใครที่เขามาแจกอะ
ของหลวงค่ะ
ของหลวงแสดงว่าของหลวงก็หมายถึงของทุกๆคนเอามารวมกันแล้วก็เอาไปให้ใครคนใดคนหนึ่งถูกต้องไหม
ให้ มี ค่ะ
เออแสดงว่า เวลาคุณ
ถ้าไม่ถูก
ทำบุญเนี่ย คุณต้องทำบุญกับใคร
หลวง
หลวงเลยค่ะ
ส่วนรวม
เอาแผ่นดิน
คนส่วนใช่คนส่วนมาก
อ่า
คนส่วน
อ่ะ
ค่ะ
ทำบุญส่วนรวมกับหลวงเนี่ยอย่างเช่นทำอะไรได้บ้าง หนึ่งเสียภาษี
ค่ะ
อ่า
ไม่โก
ไม่หนีภาษี
ใช่ไหม คุณใช่ป่ะเอออันนี้ทำบุญก่อนนะทำบุญก่อนเดี๋ยวเราค่อยว่ากันด้วยเรื่องการที่คุณจะผิดศีลก็คือเขาเรียกว่าก็คุณไปโกงหลวงอ่ะตกตรงกันข้ามกันทำบาปนะครับ
ค่ะ
อ่ะมีเสียภาษีแล้วทำอะไรอีก
ก็สนับสนุนพวกโครงการต่างๆเนี้ยค่ะ
โครงการหลวงถูกต้องไหมที่หลวงเขาเรี่ยรายบ้างหลวงเขาอะไรใช่ไหม
ค่ะ
เราให้ความร่วมมือ
ค่ะ
ใช่ไหมสนับสนุนกิจกรรมหรือว่ากิจการของหลวงใช่ไหมอย่าไปขวางเขานะหลวงก็จะทำไอ้นี่ไปขวางเขาเงี้ย
บริจาค
เป็นแบบเคยไหมเยอะแยะเลยหลายๆโครงการคนที่แบบ เขากำลังจะทำเพื่อที่ประโยชน์ส่วนรวมไปขวางเขา
อืม
ใช่ไหมอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ <coughs> คุณไปขวางเขาเสร็จโครงการเขาเป็นหมื่นเป็นพันล้านเสียหาย ใช่ไหมต้องไม่ขวางเขาสนับสนุนเอาเลยทำเลยผิดถูกว่ากันอีกทีนึง
ไปแก้ปัญหาทีหลัง
ใช่ไหม เดี๋ยวค่อยแก้ปัญหากันอีกทีใช่ไหมครับ <coughs> คราวนี้ นอกจากนั้นแล้วกิจการอื่นๆอะไรที่มันต้องเป็นของหลวงเป็นไงครับ เราต้องช่วยกันสนับสนุนหรือดูแลของหลวง
ของสาธารณะ
ไม่ใช่ไหม ช่วยกันดูแลใช่ไหม
ค่ะ
คราวนี้เรามาทำสิ่งที่เป็นบาปอกุศลบ้างใช่ไหมพวกเราจะไปกินตังหลวงแล้วมีอะไรบ้างที่มันไปตัดรอนทำให้คุณไม่ถูก หนึ่ง คุณเลี่ยงภาษี
เลี่ยงภาษีค่ะ
ค่ะ
เป็นกันเยอะ
ค่ะ
คุณลักลอบของเถื่อนเปล่า หลบเลี่ยงภาษีเนี่ยใช่ไหม <coughs> ใช้ของเถื่อน
ค่ะ
ทำลายของหลวง
ใช่
เอาทรัพย์สินของหลวงมาเป็นของตน
ขโมยของหลวง
ศีลใช่ค่ะคือศีลทั้งนั้นเลย
ผิดศีลทั้งนั้นเลยถูกต้องไหมคุณก็ไปไล่เอากันว่าคุณไปกระทำอะไรมาบ้างของหลวงอะ ใช่ป่ะเพราะเราจะต้องไปกินตังหลวง <laughs> เพราะนั้น
ค่ะ
คนที่เขาถูกเป็นไงครับ
อย่างน้อยก็ต้อง รักษา
ทำ
ก็ต้องมีศีลด้วย
ต่อตรงนี้
ใช่
ค่ะ
คุณลองไปถามคนที่เขาถูกอะ ภาษีสักสลึงหนึ่งเขากล้าโกงป่ะ ใช่ไหม เขาขโมยของหลวงมาขโมยตังหลวงมาใช้เปล่าขโมยไฟหลวงขโมยน้ำหลวงมาเปล่า ใช่ไหมแล้วหรือแม้แต่แบบเป็นไงครับสมมุติถ้าเราต้องใช้บริการของหลวงเนี่ยเป็นไงครับบางคนเป็นไงครับผัดผ่อนอยู่นั่นแหละมีตังเนี่ยไม่ยอมจ่าย
อืม
ดึงเชงอยู่อย่างนั้นนะเป็นไง
อืม
ค่าน้ำค่าไฟ
มีใช่ไหม มาปุ๊บรีบจ่ายเลยเคลียร์เลยถูกต้องไหม
อืม
เวลาถูกรางวัลจะได้แบบมาปุ๊บเขาจ่ายให้ปั๊บเลยใช่ไหมเวลาเราจะถูกเป็นไงครับ
ไม่ต้องรอ
อยากได้เร็วๆเลยใช่ไหม แชทคิดว่าน่าจะเคยถูกกันบ้างนะ นะครับก็ของหลวงนะครับอันไหนของหลวงในที่นี้หมายถึงของสาธารณะใช่ไหม บางคนเข้าป่าไป
ใช่
ไปเด็ดไปเก็บของป่านั่นก็ของหลวงเหมือนกัน ใช่ไหมเห็นไหมว่าก่อนทางเข้ามันจะเขียนแล้วใช่ไหมอุทยานแห่งชาติ
เป็นสมบัติของชาติ
ใช่ ถ้าคุณอยากได้ทำไง
ก็ลึก
ครับ
ไปเอา
ต้องถามเจ้าหน้าที่
พิพาทแน่เลย
ตรงนั้น
ได้ไหม
คุณก็ไปหาเอาแล้วกันว่าคุณเคยไปเอาของหลวงมาตรงไหนอะใช่ไหมถ้าคุณหาเจอคุณก็ปิดได้ถูกต้องไหม
ก็
แล้วคราวนี้คุณก็ต้องทำบุญกับหลวง ใช่ไหม ภาษีมาปุ๊บเป็นไงครับภาษีป้ายโรงเรือนที่ดินภาษีส่วนบุคคล รีบไปจ่ายซะ ใช่ไหม ก็แล้วแต่คุณนะ คนที่เขาถูกๆคุณลองไปถามดิว่าของหลวงอะเขาเคยไปขโมยไปยุ่งไหม ใช่ป่ะนะครับ ทำลายทรัพย์สินของหลวงก็
ยังไม่ได้ผิด
ใช่ไหมก็เข้าข่ายเหมือนกันนะ
ถนนกำแพง เสาไฟฟ้า อะไรอีก
เยอะแยะเลย
เยอะมาก ถ้าเป็นทบวงกระทรวงกรมนี่ แม้แต่เครื่องเขียนสำนักงานก็ไม่ได้
ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ได้ หลวง
ของหลวงทั้งนั้นใช่ไหม
เยอะมากอ่ะ
<laughs>
มีทุกหมวด
คราว
ของหลวง
มีทุกคนจริงอ่ะโอ้
นี้ขอ
เจ้านาม ไม่ได้นะ <laughs> เอากลับ
ถ้าเขาให้แล้วอะไรเงี้ยเจ้านายเขาให้อย่างเงี้ยใช่ไหมเขาอนุญาตแล้วเราก็เอามาได้ใช่ป่ะอยากได้ก็ขอเขาใช่ป่ะสิ่งข้อสองส่วนใหญ่แล้วนะครับ
ค่ะ ก็เพราะฉะนั้นปริมาณก็ขึ้นที่จะได้มากน้อยก็ขึ้นกับทำไปมากแค่ไหนแล้วก็หักลบไปมากแค่ไหน
ใช่ ใช่คุณก็แบบคุณก็ตั้งของคุณไว้ละคุณลงทุนเท่านี้คุณก็หักลบไปสิใช่ไหมแล้วในการทำสมมติถ้าเรามีจิตน้อมไปในการช่วยเหลือหรือ จ่ายภาษีอย่างเงี้ย
สาธารณประโยชน์
จิตผ่องใสในการจ่ายนั่นแหละ ไม่ใช่ว่าโอ้ยอิดออดโอ้ไม่อยากจะให้แบบจิตเศร้าหมอง
ค่ะ
จบ จบเลย ใช่ไหม นะครับ ส่วนใหญ่แล้วบางท่านอันนี้ผมไม่ได้สนับสนุนนะ บางท่านไม่ได้ไปเล่นกับ หวยรัฐบาลใช่ไหมไปเล่นกับหวยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วกัน
อ่า
ใช่ไหม
นะ
อันนั้นน่ะไม่ใช่ตังหลวงเป็นตังของ บุคคลใดบุคคลหนึ่งใช่ป่ะ
เพื่อน ตั้งเตือน
มันแหน่ชี้โพงไอ้กระลอก <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวมีคนหัวหมอ
ไม่รู้ละไม่รู้ละไม่รู้ละ
ไม่รู้
นะครับเพราะนั้น
อ่าผิดกฎหมายอยู่ดี
คุณก็ไปทวนดูแล้วกันว่า คุณนั่นแหละคุณไปทำอะไรกับหลวงมาบ้าง
กับตัววันนี้ทันนะคะ
ค่ะ
กลับตัวตอนนี้ยังทันใช่ไหม
ยังทันอยู่
คงไม่ต้องถามเลยมั้งว่า
อ่า
มีใครซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วไม่ถูกบ้างอ่ะเอางี้ดีกว่าผมถามแบบนี้ดีกว่า
มี ใครถูกบ้าง
มีใครเคยตั้งใจจะซื้อไหมแบบรู้ว่าซื้อว่าตัวเองก็ไม่ถูกไม่เป็นไรสนับสนุนรัฐไป สนับสนุนหลวงไป
มี เลย
<chuckles>
มีค่ะแต่ว่าอีกใจนึงมันก็ออกหวังว่า เอ๊ะเผื่อมันถูกอะไรเงี้ยแต่ไม่ถูกก็ดีไม่ถูกก็ดีสนับสนุนหลวงไปแต่จริงๆอ่ะคือเรามันก็หวังว่าจะถูกอ่ะเออมันมีแบบแอบอยู่อย่างเงี้ย
<laughs> อืม
<chuckles>
เออใช่มัน
แบบสงสารคนขายอ่ะเออก็เลยแบบตั้งที่เรารู้แหละว่าเราไม่ถูกหรอกเราไม่เคยมีดวงด้านนี้อะไรเงี้ยแต่แบบช่วยเขาซื้อแล้วก็อีกใจก็คือว่ารู้ด้วยนะไม่ถูกอ่ะให้รัฐบาลไปคนขายได้อาชีพเพราะว่าคิดถึงคำสอนของพี่เลี้ยง
อืม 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 ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสมมุติถ้าหากว่าเราจะไป คือคุณต้องลดกิเลสลงสักนิดหนึ่ง
อ่า ความโลภ
ลดความโลภลงมาอีกนิดนึงแล้วคุณจะมีโอกาสที่จะค่อนข้าง ได้บ้าง ถูกมาก
ต้องไม่อยาก
แต่ถ้าคุณยังเพิ่มโลภไปเนี่ย มันยิ่งห่างไปจาก ใช่ไหม ลดลงมานิดนึง
การกุศล
ชนะใจตนเองให้ได้หน่อยใช่ไหม นะครับ
อันนี้ขอเล่านอกเรื่องนะคะแต่ของก้อยอ่ะจะไม่ค่อยได้กับการที่ไปซื้อเอง แต่คนรอบตัวชอบถูก แล้วก็ถูกเบอร์ใหญ่มากรางวัลที่หนึ่งก็เคยนะเออแล้วก็คือเออแบบถูกบ่อยมากค่ะแล้วก็เราอ่ะจะได้ส่วนแบ่งจากตรงนั้นกับเขาอย่างนั้นนะคือเขาจะมาสนับสนุนเราในด้าน
โลภ ก็เหมือนกัน
อืม
อื่นใช่แบบเป็นของกินเป็นของใช้เป็นเงินอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะได้จากตรงนั้นคือเหมือนกับเราไปสนับสนุนคนอื่นมากกว่าเป็นบุญอีกประเภทหนึ่งแต่ถ้าให้เราแบบไปซื้อเองแล้วถูกเนี่ย ยากมากไม่เคยถูกเลย
เหมือน <chuckles> แต่ก่อนอาม่าถูกบ่อยมาก
อืม
มาไม่ถึงเลยค่ะต่อให้คนใกล้ตัวถูกเขาก็ไม่เคยกระเจียดมา
เอ้า
อืม
อันนี้ญาติอันนี้วงญาติไงมันเลยมาถึงมันยังพอถึงบ้าง
ใช่ใช่
ญาตินั่นน่ะไม่เคยมาถึงเลยเพราะว่า
เอาละ
อืม
<laughs>
เขาไม่เคย
หรือไม่เคยสนับสนุนญาติหรือเปล่าคะ
อืม
<chuckles>
แล้วก็
ขนาด
จิตต้องน้อมไปด้วยนะเวลาคนก็ถูกแล้วก็พอยินดีไปกับเขาด้วยนะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ตื่นเต้นเหมือนกัน
เป็น
อย่า
ช่วย
บุญเขา
ใช่ไหม
ใช่
แต่ก็ไม่ได้ เขาก็ไม่ให้
เขาก็ไม่ให้เลย
ก็ช่วยเขา
ยาย
อีกไปก่อนแรกๆที่เป็น
กด
อืม
ยาย
โอเคอ่ะมีท่านอื่นมีอะไรเสริมไหมครับ
ก็ถือว่าเป็นการแบบรักษาศีลข้อสองให้ดีขึ้นด้วยนะคะนอกจาก
ใช่
การที่จะไปหวัง <chuckles> ลาภ
อืม
ถึง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็อย่าดึงเชงค่ะช่วยช่วยรีบๆจ่าย
<chuckles> ทำให้เรามีวินัยในการจ่าย
ใช่ใช่
อืม
สิ่งที่จะต้องชำระ
นะครับ อืม
ค่ะ
อ่ะลองดูเผื่อ มันก็ไม่เสียหายเลยนะยังไงก็ต้อง
ใช
จ่ายภาษีอยู่แล้วใช่ไหมเพราะนั้นคุณก็ตั้งใจหน่อยเท่านั้นเอง
่
นะครับผมว่าเป็นคนคนหนึ่งที่แบบเวลาเขามาเก็บค่าส่วนกลางอะไรเงี้ยแบบโอ้แค่แบบมันเงินมันไม่ได้เยอะมากเงี้ยแต่เราแบบรู้สึกเราไม่ค่อยพอใจกับสิ่งนั้นอะไรเงี้ยเราก็ดูจิตตัวเองอ๋อจิตเรามันยังตนีของพวกนี้อยู่ตอนหลังผมเปลี่ยนเลย นั่งเฝ้าวันรอเลยพี่มาเก็บเมื่อไหร่พร้อมเมื่อนั้น
ค่ะ
เตรียมไว้เลยใช่ไหมสร้างนิสัยใหม่
ใช่ ใช่
นะครับ
เดี๋ยวนี้ก็พยายามนะคะอะไรจ่ายก่อนได้นิดนึงก็จ่ายไป
ไม่มา
ใช่
เลย
อืม
ใช่
มันต้องค่อยๆโน้มไปอะเนาะ
ใช่ ค่อยๆฝึกไปชนะใจตนเองไป นะครับฝากไว้แล้วกันนะครับ ก็
ค่ะ
ส่วนท่านที่ยังไม่ถูก ก็สู้ต่อไปครับ
กุศล ค่ะ
อ่ะโอเค ลาเลยไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการในวันนี้นะคะ หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมถามคำถาม ตอบคำถาม กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมบริจาคผ่านเลขที่บัญชี QR Code YouTube Member และ YouTube Thanks สำหรับวันนี้พวกเราทั้ง 4 คนขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ